สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินกล้วยปิ้งนะคะ ดูหน้าเด็กๆนะ เดี๋ยวเราจะหยิบมาชิ้นหนึ่งนะ ดูทุกสายตา <laughs> อ่ะลูกอ่ะ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าปิ้ง ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้อะไรนะคะ เด็กๆก็จะทานได้ทำให้อึเด็กๆเป็นก้อนด้วยนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าเขาก็จะมี เอ่อ มีประโยชน์ที่ว่าเขาจะมี ทำให้กระเพาะเด็กๆแข็งแรงนะคะ บ้านไหนที่แบบโอ้ถ่ายท้องบ่อยๆนะคะ หรือว่าอึถ่ายเหลวบ่อยๆนะคะ ลองให้ทานกล้วยน้ำว้าดู ถ้าเกิดว่าน้องไม่ทานเป็น เอ่อ กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ลองซื้อแบบปิ้งให้กินก็ได้ หรือซื้อมาปิ้งเองก็ได้นะคะ อย่าเละมากนะคะ เพราะว่าน้องหมาบางตัวเขาจะไม่ชินกับเนื้อสัมผัสที่นุ่มๆนะคะ เขาก็จะยิ่งทำให้ทานกล้วยน้ำว้ายากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิ้งแล้วก็เอ่อ มันจะเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นเนื้อสัมผัสที่ไม่ได้นุ่มมากนะคะ น้องเขาจะไม่แหยะ ก็จะกล้ากินนะคะ อ่ะ ถอยหลังหน่อยลูก พี่แจมลุกขึ้นดีๆ พี่แจมลุกขึ้นดีๆ เออ โอเค น้ำลายไหลเป็นทางเลยลูกเอ้ย เวลาก่อนให้เด็กๆนะคะ บี้ บี้ให้เขาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยให้ มานั่งลงลูก เนี่ยอุ่นๆอยู่เลย เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เองนะคะ ขับรถไปซื้อให้เด็กๆนะ <laughs> ไม้ละสิบบาท มีสี่ลูกบางไม้ก็สามลูกนะคะ บ้านไหนมีกล้วยก็ปิ้งเองก็ได้นะคะ มีเวลาก็ปิ้งเอง บอแบหมดแล้วนะ พอแล้วนะ กินเยอะมากไม่ได้ลูก เดี๋ยวอ้วนน้ำตาลมันเยอะ บอแบ บอแบ อันนี้เก็บไว้ บอแบหมดแล้ว ไปละ รู้จักคำว่าบอแบ แยกทางละ บอแบลูก บอแบ <laughs> ไปละ ไปละ ไปละ